กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง กราบสบายดี มาพบมาพ้อกันอีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง กับบ่าวขวัญ บ้านนา และกันน้องมวย มื้อนี้ไป
ไปลงขี้งัวพี่น้อง
มื้อนี้ไปเทขี้งัวพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวเราก็ไปเบิ่งไปชมบรรยากาศทางหน้ากันพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ออกหางานพิเศษพ่อแม่พี่น้อง
งัวเต็มรถพี่น้อง 100 กว่าลูก
มื้อนี้ อันนี้สิเป็นสอบขี้งัวพ่อแม่พี่น้อง 100 กว่าลูกพ่อแม่พี่น้อง ไปอีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง น้องมวยใส่อีโม่งอีกแล้ว
เสื้อสองโต ฮ้อน แล้วก็น้ำดื่ม มีแฮง
<laughs> มื้อนี้ฮับจ๊อบพ่อแม่พี่น้อง ในราคาลูกหนึ่งก็2 บาทเนาะพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นจ้างเฮามาลงอันขี้งัวใส่ไร่ ก็มากับน้องมวยเพิ่นมาฮับจ๊อบ หลังจากที่ว่าเฮารีดนมแล้ว เลิกการเลิกงาน บรรยากาศพ่อแม่พี่น้องก็สิดีเนาะน้องมวยเนาะ ป๊าด กอหน่อไม้ก็หลายพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อันนี้สิเป็นทางรถไฟพ่อแม่พี่น้อง ทางรถไฟ อันนี้ก็สิเป็นลุงเพิ่นพ่อแม่พี่น้อง ลุงเพิ่นอันเอาขี้งัวมาใส่ไร่เนาะ ป๊าด กอหน่อไม้นะน้องมวย อันนี้ก็สิเป็นทางอุโมงค์เข้าพ่อแม่พี่น้อง ทางบนน่ะก็สิเป็นหนทางรถไฟเนาะ ทางด้านนั้นก็สิเป็นแม่น้ำลำตะคอง
บ่าวขวัญพี่น้อง ฮ้อนก็มาฮ้อนใส่เสื้อแขนสั้น <laughs> เตรียมสิไปอันไง่ขี้งัวลงพี่น้อง ก็สิเป็นตอนแลงพู้นแหละเนาะ เฮาสิได้มาเท เพราะว่าอันนี้มันก็สิเข้าสู่เฮ็ดงานตอนเที่ยงเลยพี่น้อง แม่น เฮาเลยเทบ่ได้ตอนนี้พี่น้อง เลยสิเป็นตอนแลงเอา ฮอดบ่อนเอาลงแล้วพี่น้อง บ่าวขวัญเพิ่นบ่ให้เมียเฮ็ดนำ เพิ่นว่าให้เมียถ่ายคลิปให้พี่น้อง ดินก็แบบว่ากระทุกกระทิกพี่น้องเอ้ย เพราะว่า ระวังเด้อ ระวังเด้อ เพราะว่าอิหยังก็บ่ทันได้ไถได้หยังหั้นนะเนาะ โอ้ย ฮ้อน ขี้ดินกระดุบกระดิบพี่น้องเอ้ย นี่แหละแดดพี่น้อง สาเหตุที่เฮาบ่เทตอนเที่ยงอะเนาะ กับอีกอย่างกะตอนเที่ยงมันก็เป็นเวลาที่เฮาลงไปอันขุนงัวหรือว่าเตรียมอาหารไว้ รีดนมอะไรเนาะพี่น้อง เฮาก็สิได้เทเป็นตอนแลงตอนเย็นพี่น้องเอ้ย พอดีแดดบดๆ เนาะ ขี่รถซาเล้งมาเทกับผัว ความกว้างพี่น้อง โอ้ บ่ทันได้เทหมดเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ ทางด้านนี้กะ มื้อนั้นน้องมวยกะกับบ่าวขวัญก็มาเทเนาะ เด้ขี้งัวพี่น้อง แต่ว่ามันบ่ทั่วแหละ มันหลายนะพี่น้อง 9 ไร่ 9 ไร่พี่น้อง โอ้ย ໂຕໃດເອົາລົງທາງຂ້າງໄດ້ກໍເອົາລົງທາງຂ້າງເຮີ້ຍ.
ອອກຂາ.
ເອົາ ເອີ ເຂົາລ້ຽງງົວນົມເວີຍນີ້. ບໍ່ຄວັນໄງພີ່ນ້ອງ ນ້ອງມວຍໄດ້ປ່ຽນບ່ອນລົງມາພີ້ ນັ່ງຢູ່ລຸ່ມພີ້. ຟາມງົວຫຼາຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ແຖວນີ້ກະ ຄວາມໄກເບິ່ງດູພີ່ນ້ອງ ພຸ້ນ ເຮົາຍ້າຍມາແຕ່ພຸ້ນ ບັດນ້ອງມວຍກັບບ່າວຂວັນຊິມາຂົ້ວແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ຊິຍ່າງເປັນລອຍເປັນລອຍ ເມື່ອຍເປັນເມື່ອຍ. ອ້າວ ລົດດັບພີ່ນ້ອງ. ສັງເກດເບິ່ງກ້ອນດິນພີ່ນ້ອງ ບໍ່ໃຫ້ມັນດັບໄດ້ຈັ່ງໃດເນາະ. ກ້ອນດິນຂະໂຫຼງໂຂງເຂງ ລົດທຳມະດາເຮົານີ້ເຂົ້າມາບໍ່ໄດ້ເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ຄາກຸກໂລດ ບໍ່ຈັກທາງໄປ. ໃກ້ຊິໝົດແລ້ວພີ່ນ້ອງ ບ່າວຂວັນເຮັດຜູ້ດຽວ ຈົບເຈັບເລີຍ. ພາບມັນກໍຊິສັ່ນໆສົດໆແດ່ເດີພີ່ນ້ອງ ຂໍໂທດຂໍອະໄພນຳເນາະ ເພາະວ່າເຮົານັ່ງຢູ່ໃນລົດພີ່ນ້ອງ ກ້ອນຂີ້ຫີນມັນໃຫຍ່ໂພດ ລົດກໍເລີຍກະດຸກກະດັບ.
ແນ່ໄປທາງຫຼັງເລີຍ
ພີ່ນ້ອງ ສັງເກດເບິ່ງທາງຫຼັງພີ່ນ້ອງ ນ້ອງມວຍກັບບ່າວຂວັນຊິມາຍ້າຍມື້ແລງ. ໂອ້ຍ ເປັນຫຍັງ?
บ่าวขวัญสิมาพากันมาขัวยายมื้อแลงพี่น้อง สิพากันหลอดอยู่บ่เนาะ แบบว่าหลายอีหลีหรอพี่น้อง งัว100กว่านั่นแหละเนาะ100กว่าแต่แบบว่า
หมดแล้วค่ะ
เฮาย้ายไปเรื่อยๆนะพี่น้องแบบบ่ได้เทไว้บ่อนเก่าแล้วเฮาก็สิได้ย่างเลาะหา
หมดแล้วนะคะ เหนื่อยแห้งพอพี่น้อง
100กว่าลูกเป็นเงินเท่าใดก็ ลูกละ2 บาท
119ลูกวะ
115
15ที่เป็น230 บาท
230 บาทพี่น้องเป็นเงิน
ขออนุญาตนะพี่น้อง
ป้าโทรศัพท์เฮาสิย่างรอบมื้อแรกเฮ้ยเอ้ย ไกล ไกลกระดอกพี่น้อง เพราะว่ารถถ้ามันเอาเข้ามาบ่ได้เนาะ มันจอดได้แต่แถวนอก
มาโทษเนี่ยไปนะน้องมวย
ข้าวหุง ไม่เป็นไรเพื่อเงินเราทำได้
ไม่ได้หน่อยเนาะ
กินแม่น้ำเขียวเลย
เอาไว้
แต่ว่าจะเอาไว้จะกินผู้เดียว และพี่น้องก็สิได้ลาคลิปเพียงเท่านี้ พอกันคลิปหน้าพี่น้องสบายดีมื้อแลงสิรอดหรือบ่พี่น้อง